ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องชัช วินเทจเดียวนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากเลยนะครับ นะฮะข้างล่างนี้นะครับ อ่าครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ อ่า มีชื่อรุ่นว่า เอ ร้อย เอส อาร์ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อย ซีซี นะครับ จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ นับถึงตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นจำนวน สี่สิบสี่ ปีนะครับ คันนี้สีส้มตรงเล่มเลยนะ ส้มดำโครเมียม คันนี้ล้อนี่เขาเปลี่ยนเป็นล้ออลูมิเนียมแล้วนะครับ อ่า สีตัวถังกับสีนี้ก็สภาพยังสวยอยู่ ทำมาใหม่แล้วเบาะเปลี่ยนใหม่ ท่อยังสวยอยู่นะครับ เครื่องยนต์นี้คือแห้งๆเลยนะครับ จอดไม่มีหยดนะครับ ท่อนี้ได้ทำการอัดใยแก้วลงไปแล้วนะ เสียงจะแน่นๆนะฮะ อุปกรณ์อยู่ครบหมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้าย อ่า เดี๋ยวลองติดเครื่องกันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาลองติดเครื่องกันเลยนะครับ เสียงท่อแน่นๆเลยนะ ตัวนี้เอกสารชุดโอนครบนะครับ ใครมีความสนใจก็สามารถ โทรสอบถามกันได้เลยนะ นี่นะครับ รถอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ มาลองขับก่อนก็ได้นะครับ ผ่านมาก็สามารถเข้ามา ลองขับลองดูกันก่อนได้ไม่เป็นไรครับ ท่อแน่นมากนะครับ ได้อัดใยแก้วเข้าไปแล้ว